3 เคล็ดลับดึงดูดผู้ชมเข้ามาชมไลฟ์สดของเราทำอย่างไรได้เลย เดี๋ยววันนี้เจ้าแม่ไอทีจะบอกให้นะคะ แต่ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคและเคล็ดลับดีๆแบบนี้ไปค่ะ ไปดูกันข้อที่ 1 เลยนะคะ ฉากของเราจะต้องไม่รกแบบนี้นะคะ ฉากหลักเนี่ยจะต้องโล่งๆโปร่งๆนะคะ แสงสว่างต้องเพียงพอนะคะ ถ้าแสงไม่พอก็ใช้ไฟไลฟ์สดช่วยได้เลยนะคะ หน้าตาของเราต้องยิ้มแย้มไว้ตลอด เผื่อใครแวะเข้ามาเนี่ยเขาจะได้รู้สึกว่าน่าหยุดดู เรียกว่ายิ้มพิมพ์ใจเรียกแขกนั่นเองค่ะ เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดแล้วค่ะ ไม่ต้องเลียนแบบใครนะคะ ข้อ 2 คือการตั้งหัวข้อในการดึงดูดผู้คนให้เข้ามาดูไลฟ์เวลาที่เขาผ่านไปผ่านมาเนี่ยก่อนที่เขาจะตัดสินใจเข้ามาดูเนี่ยหนึ่งเลยก็คือหัวข้อดึงดูดหรือไม่นะคะ ลองเช็คกันดู ข้อ 3 นะคะคือการไลฟ์สดจะมีเอฟเฟกต์ให้เล่นมากมายเลยค่ะ เราควรจะเล่นให้ครบทุกแนวไปเลยก็ยิ่งดี เพราะว่า AI ก็จะได้นำส่งผู้คนเข้ามาในไลฟ์สดเราอีกเยอะๆเหมือนกัน ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกผู้คนนะคะว่าการไลฟ์สดใน TikTok ไม่ยาก แค่รู้เคล็ดลับ เปิดไลฟ์วันนี้พูดได้เลยตามสเต็ป 3 ข้อนี้เลยค่ะ